Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ย้อนกลับไปก่อนที่จะมี Godzilla ก่อนยุครุ่งเรืองของหนังไคจูถล่มญี่ปุ่น ยังมีภาพยนตร์สัตว์ประหลาดเรื่องดัง ที่นับว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดยุคนิวเคลียร์เรื่องแรก ที่เป็นอิทธิพลสำคัญ ให้กำเนิดหนัง monster มากมายมาจนถึงยุคปัจจุบัน และหนังเรื่องนั้นก็คือ The Beast from twenty thousand Fathoms อสุรกายจากใต้ทะเล สองหมื่น Fathom หลังจากภาพยนตร์เรื่อง King Kong ของบริษัท อาร์ เค โอ เข้าฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม และสร้างรายได้มหาศาล กลายเป็นหนังคลาสสิกขึ้นหิ้งเรื่องสำคัญ แห่งประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ และกลายเป็นหนังรุ่นบุกเบิกของภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาด เมื่อหนังถูกนำกลับมาฉายใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ก็ยังสามารถทำเงินเป็นกอบเป็นกำอีกหน เหมือนกับครั้งแรกที่ออกฉาย ผู้ก่อตั้งของทาง Mutual Film อย่างแจ็คดีสและฮาวเชสเตอร์ ตัดสินใจอยากจะสร้างหนังสัตว์ประหลาดเป็นของตัวเองบ้าง ด้วยทุนสร้างที่ประหยัด ฮาวเชสเตอร์ ที่ทำหน้าที่เป็นทั้งโปรดิวเซอร์ และหนึ่งในคนเขียนบท ได้ไอเดียมาจากบทความในนิตยสาร ที่เล่าเรื่องการค้นพบซากช้างแมมมอธที่ถูกแช่แข็งทั้งตัว และมีสภาพของเนื้อหนังที่ยังไม่เน่าเปื่อย บวกกับในเวลานั้นที่สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งจะจบไปไม่ถึงสิบปี ทำให้ความหวาดกลัวยุคของระเบิดนิวเคลียร์ยังเป็นประเด็นที่สดใหม่ในสังคมโลก ฮาวเชสเตอร์ จึงนำไอเดียสองอย่างนี้มาเขียนต่อยอด กลายเป็นเรื่องราวของสัตว์ประหลาดยักษ์ ซึ่งถูกแช่แข็งอยู่ที่ขั้วโลกเหนือมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ และถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ ฮาวเชสเตอร์ ยังจ้างนักเขียนอย่างลูมอร์ไฮม์ และเฟรดเฟรเบอร์เกอร์ มาช่วยขยายบทเป็นหนัง ซึ่งในตอนนั้นใช้ชื่อเรื่องว่า The Monster from Beneath the Sea สัตว์ประหลาดแห่งใต้ท้องทะเล และได้ยูจีนลูรี ผู้ที่เคยทำงานเป็นผู้กำกับศิลป์ให้กับหนังของค่าย Mutual Film มาก่อน ซึ่งยูจีนลูรีก็สนใจเรื่องย่อของหนัง ถึงกับยอมเสนอตัวรับหน้าที่เป็นผู้กำกับเอง ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน มีนิยายเรื่องสั้นจากนิตยสาร Saturday Evening Post ชื่อเรื่อง The Beast from twenty thousand Fathoms เป็นเรื่องสั้นผลงานเขียนของ Ray Bradbury นักเขียนนิยายไซไฟชื่อดัง ซึ่งเรื่องราวในเรื่องสั้นจะเกี่ยวกับคนเฝ้าประภาคารสองคน ที่ในกลางดึกของค่ำคืนหนึ่ง พวกเขาจะได้เผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ยักษ์คอยาว ที่หลงเหลือมาจากโลกล้านปีว่ายน้ำขึ้นมาจากใต้มหาสมุทร เจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวสุดท้าย เข้าใจผิดคิดว่าเสียงหอนของแตรประภาคาร เป็นเสียงจากไดโนเสาร์ตัวอื่นที่ร้องเรียกมัน ก่อนจะพบว่านั่นเป็นแค่เสียงจากประภาคารเก่าๆ มันจึงเข้าทำลายประภาคารนั้นทิ้งลงด้วยความโมโห ก่อนจะเดินกลับหายลงสู่ใต้มหาสมุทรด้วยความเศร้า หลังจากที่ได้อ่านเรื่องสั้น โปรดิวเซอร์แจ็คดีสได้นำภาพประกอบของนิตยสารที่มีไดโนเสาร์โจมตีประภาคารมาให้ทุกคนในที่ประชุมได้ดู แล้วบอกว่าอยากได้ฉากแบบนี้ในหนังของพวกเขา ทำให้ทาง Mutual Film ขอซื้อลิขสิทธิ์เรื่องสั้นต่อจาก Ray Bradbury พร้อมกับใส่ชื่อของเขาอยู่ในเครดิตของช่วงต้นเรื่อง แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องของหนัง ให้ตรงกับชื่อของเรื่องสั้น จากชื่อเดิมคือ The Monster from Beneath the Sea ให้เป็น The Beast from twenty thousand Fathoms และนิยายของคุณ Ray Bradbury ก็ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ในภายหลัง กลายเป็นชื่อ The Foghorn เมื่อได้ถูกตีพิมพ์เป็นฉบับรวมเล่ม เมื่อมองในด้านงานโปรดักชัน เหล่าโปรดิวเซอร์ก็ไม่อยากให้หนังออกมาดูเหมือนกับหนังสัตว์ประหลาดทุนต่ำเรื่องอื่น และเทคนิค Special Effect ที่สามารถเนรมิตให้สัตว์ประหลาดดูมีชีวิตชีวาสมจริงมากที่สุดในตอนนั้นก็คือ Stop Motion Animation เทคนิคเดียวกับที่มอบชีวิตให้กับวานรยักษ์และเหล่าไดโนเสาร์ในเรื่อง King Kong แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่มีเงินทุนมากพอที่จะไปจ้าง animator ชื่อดังอย่างวิลลิสโอไบรอันผู้ที่อยู่เบื้องหลัง Stop Motion ของเรื่อง King Kong และ The Lost World พวกเขาจึงหันไปสนใจ ray harryhausen animator หน้าใหม่ที่มีค่าตัวถูกกว่ามาก ซึ่งก่อนหน้านั้น ray harryhausen ก็เคยมีผลงานเป็นผู้ช่วยของวิลลิสโอไบรอันจากการทำเอฟเฟกต์ Stop Motion ให้กับหนังเรื่อง Mighty Joe Young เมื่อได้รับงาน ray harryhausen ก็ออกแบบสัตว์ประหลาด โดยที่อยากให้มันเป็นไดโนเสาร์ แต่เขาก็ตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะให้เป็นไดโนเสาร์ชนิดไหนดี มันต้องมีขนาดร่างกายที่ใหญ่โต และสามารถว่ายน้ำข้ามทะเลจากขั้วโลกเหนือ มาบุกถึงเมืองนิวยอร์กตามบทหนังได้ แฮร์รี่เฮาเซนไม่อยากใช้บรอนโตซอรัส เพราะมันเคยถูกใช้ให้ถล่มกรุงลอนดอนมาแล้ว ในหนังคลาสสิกเรื่อง The Lost World แต่ว่าไทแรโนซอรัสก็ดูธรรมดาเกินไปสำหรับหนังสัตว์ประหลาด เขาอยากได้สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่าง T-Rex และไดโนเสาร์คอยาว และในที่สุด ray harryhausen ก็สร้างไดโนเสาร์สมมุติในจินตนาการขึ้นมา กลายเป็นอสุรกายนักล่าที่เดินสี่ขา มีชื่อว่าเรโดซอรัส เมื่อเขาปั้นหุ่นของเรโดซอรัสตัวแรกออกมา เขาก็ยังรู้สึกว่าหน้าตามันดูเป็นมิตรและดูเป็นเด็กเกินไปหน่อย เรเลยนำโมเดลกลับไปแก้ใหม่ในห้องเวิร์กช็อปของเขา คราวนี้เขาปั้นให้หน้าตามันดูคล้ายกับไทแรโนซอรัสที่ดูทรงพลังและน่ากลัวมากขึ้น แล้วจึงนำไปเสนอให้สองโปรดิวเซอร์ แจ็คดีสและฮาวเชสเตอร์ จนในที่สุดก็ได้หน้าตาของเรโดซอรัสที่ใช้ถ่ายทำในหนังจริง โดยการที่ Mutual Film ไม่ต้องการใช้เงินมากเกินไป ทำให้ในการผลิตหนังเรื่องนี้ มีเพียงแค่ ray harryhausen ลุยเดี่ยวทำ Special Effect แค่คนเดียว ในสมัยที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิก ซี จี ไอ ในการเนรมิตภาพได้ตามที่เราต้องการเหมือนอย่างในปัจจุบัน นั่นทำให้ Stop Motion Animation เป็นเทคนิคพิเศษเพียงแค่อย่างเดียว ที่ล้ำสมัยที่สุดในเวลานั้น การค่อยๆขยับตัวหุ่น และกดถ่ายเฟรมต่อเฟรมนั้น เป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ทั้งความอดทน และความเพียรพยายามอย่างมาก กว่าจะได้ภาพของสิ่งมีชีวิตที่ขยับเพียงไม่กี่วินาที แฮร์รี่ฮาวเซนต้องใช้เวลาทำ Stop Motion ของเรโดซอรัสทั้งหมด เจ็ด เดือนเต็ม และในตอนนั้นเอง ray harryhausen ก็ยังไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเขาจะกลายเป็นบิดาผู้บุกเบิกเทคนิคพิเศษที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาในอนาคต เทคนิคนั้นมีชื่อว่า Dynamation คือการนำชิ้นส่วนสามฉากมารวมกัน โดยให้ภาพของสถานที่จริงไว้เป็น background ด้านหลังสุด ให้หุ่นสัตว์ประหลาดแทรกอยู่ตรงกลาง ส่วน footage ของนักแสดงที่ถ่ายทำก็จะนำไปไว้หน้าสุดเป็น foreground เมื่อถ่ายฉากทั้งหมดผสมเข้าด้วยกัน ก็จะได้ภาพของสัตว์ประหลาดที่มีปฏิสัมพันธ์กับนักแสดงจริงอย่างเป็นธรรมชาติ ถึงแม้จะทำออกมาได้ยากมาก แต่วิธีนี้ก็ช่วยประหยัดเงินมากกว่าการสร้างฉากจำลองขนาดใหญ่ครับ เมื่อการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่เขตอาร์กติกบังเอิญไปละลายน้ำแข็งขั้วโลก ปลดปล่อยสิ่งมีชีวิตยุคโบราณที่ถูกแช่แข็งจากเมื่อ หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน ให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล และมีเพียงแค่ทอมเนสบิตกับจอร์จริชชี่ที่ได้เห็นเจ้าสัตว์ประหลาดด้วยตาของตัวเอง จอร์จเสียชีวิตจากหิมะถล่ม มีเพียงแค่ทอมที่ได้รับบาดเจ็บและโชคดีรอดชีวิตมาได้ แต่เมื่อตัวเขาเล่าถึงสิ่งที่เห็นในพายุหิมะ กลับไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาเลยสักคน เมื่อออกจากการพักฟื้นร่างกาย ทอมเริ่มไปปรึกษานักบรรพชีวินวิทยา อย่างด็อกเตอร์เอลสัน โดยที่ทอมได้สันนิษฐานว่า มันอาจจะเป็นสัตว์ที่ถูกแช่แข็งอยู่ที่ขั้วโลก และรอดชีวิตมาได้จนถึงยุคปัจจุบัน โดยวิธีที่อาจจะคล้ายกับหมีที่นอนจำศีลในช่วงฤดูหนาว แต่เรื่องราวที่ฟังดูเกินจริง ก็ยังไม่สามารถโน้มน้าวให้ด็อกเตอร์เชื่อได้ ยกเว้นแต่ลีฮันเตอร์ ผู้ช่วยสาวของด็อกเตอร์เอลสัน ที่ยินดีจะช่วยทอม เธอนำภาพวาดของไดโนเสาร์และสัตว์โลกล้านปีทุกตัวที่มีอยู่ มาให้ทอมไล่เรียงดูทีละใบ จนกระทั่งตัวเขาได้มั่นใจว่าได้พบกับคนร้ายแล้ว เจ้าสัตว์นักล่าจากยุคดึกดำบรรพ์ได้ออกเดินทางแหวกว่ายตามกระแสน้ำขั้วโลก และเข้าโจมตีทุกอย่างตามเส้นทางที่มันเดินทางผ่าน ตั้งแต่ประภาคารริมทะเลและเรือหลายลำ และนี่ยังไม่นับหมู่บ้านที่มีข่าวในวิทยุว่าถูกบางอย่างขยี้จนราบ ทอมหาพยานอีกคนมาช่วยพิสูจน์ว่าตัวเขาไม่ได้เป็นบ้า หรือว่าเห็นภาพหลอนไปเอง ภาพวาดของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ผู้รอดชีวิตจากเหตุเรือล่ม กล่าวอ้างว่าได้เจอ คือภาพของสัตว์ตัวเดียวกันกับที่ทอมเลือก นั่นทำให้ด็อกเตอร์เอลสัน ระบุว่าสิ่งที่พวกเขากำลังตามหาอยู่ก็คือ rhedosaurus สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่บนโลกเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีก่อน เรื่องน่ากังวลยิ่งกว่านั้น คือเมื่อพวกเขาได้รู้เส้นทางที่มีรายงานการโจมตีของมันในแต่ละจุด ก็ทำให้ด็อกเตอร์เอลสันคาดเดาว่าเรโดซอรัสน่าจะกำลังเดินทางกลับมายังบ้านเกิดดั้งเดิมของมันเมื่อหนึ่งร้อยล้านปีที่แล้ว ซึ่งในตอนนี้คือเมืองนิวยอร์ก พวกเขาตั้งคณะเดินทางเพื่อตามหาเจ้าสัตว์ประหลาด โดยที่ด็อกเตอร์เอลสัน อาสาดำน้ำลงไปตามหาเจ้าอสูรด้วยตัวเอง เพื่อที่จะได้พบเห็นมันอย่างใกล้ชิด และนั่นก็ทำให้เขาได้เผชิญหน้ากับมันตามที่หวัง ซึ่งแลกมาด้วยชีวิตของตัวเขา ได้เห็นอย่างใกล้ชิดเลยไหมล่ะด็อกเตอร์
Doctor Elson! He doesn't answer.
Hello, Doctor Elson.
หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วัน เรโดซอรัสก็เดินทางมาถึงชายฝั่งนิวยอร์ก เจ้าอสุรกายที่ไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของโลกที่เปลี่ยนไป ออกเดินหน้าอาละวาดสร้างความเสียหายใจกลางเมือง ถล่มสิ่งก่อสร้าง และส่งผลให้มีผู้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายร้อยคน พี่ตำรวจคนนี้นี่ ถ้าไม่กล้าหาญสุดๆก็โง่สุดๆไปเลยนะครับเนี่ย เมื่อกองทัพทหารถูกส่งมาตามรับมือกับมันทีหลัง เรโดซอรัส ที่ถูกบาซูก้ายิงจนบาดเจ็บ ก็รีบหนีหายกลับลงทะเล ทิ้งไว้เพียงหยดเลือดกองใหญ่ แต่ทว่าไม่นาน หลังจากการลาดตระเวนเพื่อตามหาเจ้าสัตว์ยักษ์ พวกทหารก็ค่อยๆล้มป่วยลงทีละคนอย่างไม่ทราบสาเหตุ ก่อนที่แพทย์จะพบว่าเลือดของเจ้าสัตว์ประหลาดเป็นพาหะนำเชื้อโรคปริศนาจากยุคไดโนเสาร์ ทางกองทัพจึงไม่เหลือตัวเลือกให้ใช้อาวุธระเบิด ไม่อย่างนั้นเลือดของมันอาจจะกระจายเชื้อโรคมรณะแพร่ระบาดไปมากกว่าเดิม ก่อนที่ทอมจะเสนอให้ยิงเจ้าอสูรด้วยสารไอโซโทปกัมมันตรังสี ซึ่งน่าจะสามารถฆ่ามันได้จากภายในร่างกาย ป้องกันไม่ให้มีเลือดกระจัดกระจาย พวกเขาดำเนินตามแผนการ ยิงสารไอโซโทปเข้าไปในบาดแผล ที่เดิมกับที่มันถูกระเบิดบาซูก้ายิง เรโดซอรัส สิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายจากโลกยุคดึกดำบรรพ์สิ้นใจตายอยู่ท่ามกลางไฟที่โหมกระหน่ำด้านหลัง
I think that is it. Lee, I think that's the one I saw.
It's the rhedosaurus, extinct for a hundred million years.
ตามข้อมูลที่ในหนังให้มา เรโดซอรัส เป็นไดโนเสาร์จากเมื่อ หนึ่งร้อย ล้านปีที่แล้ว มันเป็นสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่ดุร้าย ในนิยายต้นฉบับของเรย์แบรดบิรีบรรยายเอาไว้ว่าเจ้าอสูรมีส่วนสูงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ฟุต มันเคลื่อนที่ด้วยการเดินสี่ขา มีเขี้ยวขนาดใหญ่ที่เด่นชัด ลิ้นเป็นสองแฉกเหมือนกับตะกรวด บริเวณใต้ท้อง มีเกล็ดลายตารางคล้ายกับของจระเข้ ลำคอยาวที่ดูหนาบึกบึน ด้านหลังมีครีบหนามหนึ่งแถว ไล่เรียงตั้งแต่หัวไปถึงปลายหาง เรโดซอรัส เป็นสัตว์บกที่สามารถแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน มันมีร่างกายที่แข็งแรง พอที่จะทำลายประภาคาร เหยียบรถยนต์ให้แบนเป็นเศษเหล็กใต้เท้า หรือเดินทะลุอาคารจนเป็นรูโหว่ นั่นรวมไปถึงขากรรไกรที่แข็งแรง ขย้ำรถยนต์ทั้งคันจนเหวี่ยงไปมาเป็นซาก ผิวของมันปกคลุมด้วยเกล็ดหนา อาวุธปืนทั่วไปไม่สามารถเจาะทะลุเข้าผิวหนังหรือแม้แต่กระโหลกของมันได้
His skull. It's at least eight inches thick.
และลวดไฟฟ้าก็น่าจะทำให้มันแค่แสบๆคันๆเท่านั้น มีเพียงแค่อาวุธหนักแบบปืนบาซูก้าที่จะสามารถทำให้มันบาดเจ็บหนัก ส่วนที่น่าสนใจของเจ้าเรโดซอรัสเนี่ย คือมันไม่ใช่ภัยอันตรายเพียงอย่างเดียวที่ถูกปลุกให้กลับมาจากโลกล้านปีครับ เพราะสิ่งนั้นคือเชื้อโรคจากยุคโบราณ ซึ่งในท้ายเรื่องเผยว่าเรโดซอรัสเป็นพาหะนำโรคปริศนา ซึ่งสามารถแพร่มาติดมนุษย์ได้อีกต่างหาก แถมในตอนจบของหนังก็ไม่ได้มีบทสรุปบอกว่าพวกเขาสามารถหาวิธีรักษาได้หรือเปล่า เพราะว่าพอสัตว์ประหลาดตายก็หนังจบเลยครับ เมื่อตัวหนังถ่ายทำจนเสร็จสมบูรณ์ ทั้งฝ่ายคนแสดงและฝ่าย Stop Motion ตัวหนังก็ใช้ทุนสร้างเกินกว่าที่สตูดิโอวางแผนเอาไว้ถึง สองแสน ดอลลาร์ ฮาวเชสเตอร์เลยอยากจะลดความเสี่ยง เผื่อว่าตอนที่หนังออกฉายจะเจ๊ง ก็เลยเอาหนังไปขายกับค่ายใหญ่อย่าง Warner Brothers สำหรับเอาไว้จัดจำหน่ายแทน ซึ่งทาง Warner ก็ยินดีซื้อหนัง พร้อมกับทุ่มเงินโปรโมทด้วยงบสูง
The Beast, the Beast, the Beast from twenty thousand Fathoms.
จนเมื่อหนังออกฉายในวันที่ สิบสาม มิถุนายน ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม The Beast from twenty thousand Fathoms ก็สามารถทำเงินจากคนดูได้มากถึง ห้า ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังที่ทำเงินมากที่สุดแห่งปีของ Warner Brothers ทางฝั่งของ Mutual Film ก็คงจะเสียดายไม่น้อย ที่พลาดไปขายหนังให้กับค่ายใหญ่ อดทำรายได้มหาศาลเอง และถึงแม้นักวิจารณ์จะตำหนิในด้านการเล่าเรื่องที่ยืดเยื้อของหนัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ว่าดาวเด่นของหนังเรื่องนี้ก็คือ Special Effects Stop Motion ฝีมือของแอนิเมเตอร์หน้าใหม่ Ray Harryhausen หลังจากที่ The Beast from twenty thousand Fathoms ออกฉายและประสบความสำเร็จ Harryhausen ก็ได้รับจ้างงานให้ทำเทคนิคไดนาเมชันให้กับภาพยนตร์เรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมาย กำเนิดเป็นผลงานชื่อดังตั้งแต่ The Seven Voyage of Sinbad หรือ Sinbad พิชิตแดนมหัศจรรย์ Jason and the Argonaut หรืออภินิหารขนแกะทองคำ The Valley of Gwangi หุบเขาไดโนเสาร์ Clash of the Titan ฉบับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และอีกมากมายหลายเรื่อง ซึ่งถ้าให้ผมพูดชื่อให้ครบ คลิปนี้ก็อาจจะยาวเกินไปครับ เอาเป็นว่า Ray Harryhausen กลายเป็นบุคคลสำคัญของวงการ Special Effect ไปเลย อิทธิพลสำคัญของ The Beast from twenty thousand Fathoms ยังปลุกกระแสให้สตูดิโอค่ายอื่น ผลิตหนังสัตว์ประหลาดกันเองออกมาเป็นล่ำเป็นสัน ตลอดยุค ห้าสิบ ช่วงนั้นเลยกลายเป็นยุคแห่ง Atomic Monster หนังที่สัตว์ประหลาดกำเนิดขึ้นจากระเบิดนิวเคลียร์ ฟื้นฟูกระแสหนังสัตว์ประหลาดกลับมาอีกครั้ง นับตั้งแต่คิงคอง คลื่นกระแสลูกใหญ่ยังซัดไปถึงประเทศญี่ปุ่น เป็นอีกแรงบันดาลใจสำคัญ ให้คุณโทโมยุกิ ทานากะ โปรดิวเซอร์แห่งโตโฮสตูดิโอ มองการไกลว่ากระแสในอนาคต ภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดจะต้องกลับมาเฟื่องฟูแน่ๆ ผลลัพธ์ก็ออกมากลายเป็นหนังเรื่องโกจิระ หรือก็อดซิลล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และกลายเป็นแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดของโตโฮ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ชื่อเสียงของก็อดซิลล่ากลับค่อยๆบดบังเรโดซอรัส จนผู้คนเริ่มหลงลืม และคนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แฟนหนังสัตว์ประหลาดเดนตาย ก็แทบจะไม่รู้จักหนังเรื่องนี้กันแล้ว อย่างไรก็ตาม The Beast from twenty thousand Fathoms ก็ยังนับว่าเป็นภาพยนตร์สัตว์ประหลาดแนวไซไฟสุดคลาสสิก ที่เริ่มสร้างรากฐานใหม่ และอิทธิพลสำคัญ ช่วยจุดประกายจินตนาการให้แก่หนังสัตว์ประหลาดในรุ่นหลัง และส่งไม้ต่อในยุคถัดมาตลอดยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี ช่วงแถมข้อมูลเสริม ถึงแม้ในหนังจะเป็นภาพขาวดำ ทำให้เราไม่รู้ว่ามันมีสีอะไร แต่ในภาพโปสเตอร์โปรโมทก็ระบายสีให้เจ้าเรโดซอรัสมีสีเขียวครับ ซึ่งในหนังเรื่อง Seven Voyage of Sinbad ภาพยนตร์ที่ ray harryhausen ได้เป็นคนทำ Special Effect ของสัตว์ประหลาดต่างๆในหนัง เขาก็นำหุ่นของเรโดซอรัสกลับมาใช้ใหม่ และดัดแปลงให้เป็นมังกรที่สู้กับยักษ์ไซคลอป ซึ่งหุ่นของเจ้ามังกรก็มีผิวสีเขียวชัดเจนเลยครับ เสียงคำรามของเรโดซอรัส จะใช้เสียงม้าจากหนังคาวบอยเรื่อง The Lion and the Horse จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไม่เหมือนกับในนิยายต้นฉบับ The Foghorn ของ Ray Bradbury ที่บรรยายไว้ว่าเจ้าไดโนเสาร์จะมีเสียงร้องแบบเดียวกับเสียงหวูดของประภาคาร รูปของเรโดซอรัสเคยโผล่ออกมาให้เห็นอยู่ในตอนที่สองของอนิเมะ Godzilla Singular Point ด้วยนะครับ ในฉากที่คามิโนะเมกำลังฟังข้อมูลเกี่ยวกับไคจู The Beast from twenty thousand Fathoms เคยได้เข้าฉายในประเทศไทย โดยเข้าฉายที่โรงภาพยนตร์แคปิตอลและโรงเฉลิมนคร โดยใช้ชื่อไทยว่า มังกรล้างโลก แหม่ ชื่อเวอร์ใช่นะครับเนี่ย ส่วนตัวผมตอนเด็กเคยได้ดูหนังเรื่องนี้บนช่อง เอช บี โอ ครับ สมัยนั้นเคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ช่อง เอช บี โอ จะเอาหนังของ Ray Harryhausen มาทยอยฉายตลอดทั้งเดือน แบบมีซับไตเติลภาษาไทย ผมต้องแย่งใช้ทีวีกับสมาชิกคนอื่นในบ้าน เพราะว่าไม่อยากพลาดหนังของ Ray Harryhausen สักเรื่องเลยครับ ก็สมัยนั้นมันไม่มีให้ดูย้อนหลังอะนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเรโดซอรัส อสูรใต้ทะเลจากโลกล้านปี ถ้าหากใครที่มาใหม่ อาจจะยังไม่ทราบว่าช่องของเรา มีทำคลิปประวัติสัตว์ประหลาดจากยุคโชวะ และยุคเฮเซเอาไว้เกือบหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และไปดูย้อนหลังใน playlist ของรายการ Kaiju Story บนช่อง Kaiju Kingdom กันได้นะครับ ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่กด subscribe และติดตามกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ